หนุ่มเกรียนอยากเป็นเซียนการ์ด ชมพู่อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหรอนานมากเลยโทรตามรับสายเร็วรอนานแล้วเบื่อแล้วเนี่ยชมพู่
เอ๊ะ พี่แม่ขิงขิงโทรมานี่ ฮัลโหล
ฮัลโหลโอ้โหชมพู่กว่าจะรับสายนี่โทรมาตั้งนานแล้วนะอยู่ไหนเนี่ยรอมานานแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคะ พี่เมฆขิงขิง เรานัดกันกี่โมงเนี่ย
ก็รอมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเนี่ยโอ้โหนัดไว้กี่โมง
ใช่ที่ไหนเล่า เรานัดกันบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสองตั้งหากค่ะ
อะไรบ่ายสองเหรอไม่ใช่บ่ายโมงเหรอเฮ้ย เหรอว่าตื่นเต้นสงสัยอยากเจอน้องชมพู่ไวๆเลยมาเร็วไปหน่อยอายจังเลย
แหมอยากเจอน้องชมพู่เลยรีบมาก่อนเวลานัดเลยนะครับพี่เมฟขิงขิงถ้าจะเป็นเอามากนะครับ
กะแล้วเชียวต้องจำผิดอีกแน่ๆเลยเนี่ย
ยังไงก็รีบมานะเขารออยู่นะตัวเอง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ บายค่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บนัดบ่ายสองเลยวะเนี่ยมาแต่เช้าเลยอายจัง
ถ้าจะนัดใครมาก่อนเวลาถูกต้องแล้วล่ะครับรออีกนิดแล้วกันนะครับเดี๋ยวน้องชมพู่ก็มาครับ
โอ้ยรอตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเนี่ย
นี่ นัดกี่โมง
นัดบ่ายสองผมมาเร็วเองผมขอโทษ ไปเล่นการ์ดกันดีกว่า โอ้โหเนี่ยรอตั้งแต่เช้าไปไหนมา
โอ้ยก็กว่าจะขัดขี้ใครหูเล็บซอกคอหนังหูพี่เยอะไปหมดเลยอ่ะ
ไม่บอกจะได้ไปช่วยขาด
ทำตัวให้สะอาดก่อนดีไหมล่ะครับพี่เมฟขิงขิง
ใจเย็น
ว่าแต่ว่าใกล้จะแข่งแล้วนี่เตรียมตัวมายัง
นี่ผู้เตรียมตัวมาแบบพร้อมสุดยอดเลยค่ะ ผู้ไปถามแชมป์นักศึกษามาแล้วด้วยแหละ ข้อมูลบอกเลยว่าบึกสุดๆ
ฮะ
การเตรียมตัวก่อนการไปแข่งนะครับ เราต้องรู้ว่าเราขาดอะไรบ้างและเราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง อย่างแรกที่เราต้องเตรียมก็คือ เราต้องเตรียมพร้อมร่างกายของเราให้พร้อมสำหรับการแข่งขันนั้นก่อนนะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแบบนี้ใช่ไหมครับ เราใช้แว่นการ์ดลองเล่นด้วยนิ้ว สุดยอด
แบบนี้มันไม่ใช่แต่ก็น่าจะได้แหละนะ
เอา
แต่ความหมายของแชมป์อ่ะเขาคงจะหมายถึงว่าการที่เราทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอแบบนี้มากกว่า
นี่หนาว
ไม่ไหวไม่ไหวแย่นะเนี่ย
มันต้องมีข้ออื่นอีกใช่ไหม
เยอะเลยค่ะ
โอเคครับผม เชิญทางนี้เลยดีกว่าครับคุณน้องเชิญนั่งก่อนเลยดีกว่าครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเคเมื่อกี้เห็นบอกว่าคุยกับนักศึกษามาว่าการเตรียมตัวมีหลายข้อใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วนักศึกษาก็ยังบอกมาถึงข้อที่2ก็คือ
สำหรับอย่างที่2นะครับคือเรื่องของการจัดเด็กเราต้องจัดเด็กให้ดีให้พร้อมและให้เหมาะสมกับตัวเราเองนะครับ
พวกผู้ชัวการสัมผัสขั้นเทพข้าขอเชิญ Liberator แห่งความเกรียนความเท่ความหล่อเหลาของผม ทิกเกอร์ที่มีความเก่งกาจที่สุดในจักรวาลนั่นคือทิกเกอร์แห่งความรักของเราเพราะความรักชนะทุกสิ่งจ้ะ
โหพูดว่าไม่น่าจะใช่นะเนี่ย แชมป์น่าจะหมายถึงกลยุทธ์ในการจัด deck ให้สมดุลมากกว่าค่ะ แต่ยังมีข้อที่ 3 อีกนะ ข้อที่ 3 นั่นก็คือ
ก็คือ
สำหรับอย่างที่3นะครับเราต้องเสริมความมั่นใจในตัวเองและมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการแข่งขันนะครับ
เสริมความมั่นใจนี่เองโอเคครับงั้นขอตัวสักครู่นะครับ
ไปไหนอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมข้าพเจ้า Liberator แห่งความเกรียนเมฟขิงขิงแข่งกับใครขอให้มีแต่ชัยชนะปราบดาภิเษกจิมจึก ผมต้องเป็นแชมป์ผมต้องเป็นเซียนแวนการ์ดแน่นอน yes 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 จู้ เหนื่อยมากเลยครับร้อนก็ร้อนเมื่อกี้ครับผมไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นที่เรียบร้อยผมมีสมาธิแน่วแน่ในการแข่งขันชัวร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องทำให้ผมชนะในการแข่งชัวร์ป้าๆนะโมนะโมนะโม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมฆขิงขิงมันไม่ใช่อย่างนั้นที่เขาบอกอ่ะนั่นก็หมายถึงการที่เราเนี่ยจะต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการเล่นมั่วจริงๆเลยมันไม่ใช่ต้องขอพรไม่ต้อง
ครับ ไม่ใช่ เหรอ
ใช่ค่ะแค่มีสมาธิกับการเล่นก็พอแล้ว
ว้าอายจังเลยมีอีกไหมครับผมรูปแบบการเตรียมตัวก่อนเข้าแข่งขันจริงครับ
มีแน่นอนค่ะ
อะไรครับ
ข้อสุดท้ายของเราเลยค่ะข้อที่4 4คิวคิวคิว
และข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 4 เราต้องมีจิตวิทยาในการเล่นอย่าหลงกลคู่ต่อสู้โดยเด็ดขาดนะครับ
เข้าใจแล้วครับนั่นคือให้น้องๆมีพลังจิตในการแข่งขันเกมการ์ดนั่นเองผมมีพลังจิตหนึ่งอย่างจะมาอวดน้องๆครับดูนิ้วชี้ที่มือขวาผมให้ดีครับผมจะเสกมันให้ไปอยู่ที่มือซ้ายครับโอ้โหสุดยอดตอนนี้นิ้วชี้ผมไปอยู่ที่มือซ้ายแล้วนะฮะ ทีเด็ดของผมไม่ได้มีแค่นี้ครับดูนี่นิ้วโป้งมือซ้ายผมครับผมจะเสกให้มันขาดออกจากกัน มันขาดออกจากกันแล้วใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ครับผมทำให้มันเหมือนเดิมได้สุดยอดพูดถึงพลังจิตครับผมต้องทีเด็ดครับกับสิ่งนี้ฮะผมจะเสกให้น้องชมพู่หลับไหลไปตลอดกาลจงหลับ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 
สภาพนี้จะแข่งไหวไหมล่ะครับพี่เมฟขิงขิง
เล่นอะไรของเขาเนี่ย ตื่นแม่ขิงขิง
โอ้ย
ตื่น กลับบ้านดีกว่า
ตาซ้ายเปิดอะไรขึ้นตอนหลับชมพู่แทงตาแน่ๆชมพู่ อ๋อไม่ใช่แค่โพสอิท21เจอกัน7โมงตรงชมพู่มีหัวใจด้วยเจอกันตั้งแต่7โมงวันที่21มีหัวใจด้วยชมพู่มีใจให้เรา
3 วันผ่านไป งาน Fighter Cup ก็มาถึงเพื่อหาสุดยอดแชมป์เกมการ์ดต่างๆให้น้องๆหนูๆได้ประลองความสามารถทางด้านเกมการ์ดงานนี้ใครไม่มาถือว่าพลาดเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกับ fighter ทุกท่านวันนี้ผม Liberator แห่งความเกรียนเมฟคิงคิงแมนจะมาเอาชัยชนะเหนือ fighter ทุกคนและความเป็นเซียนการ์ดต้องบันดาลบังเกิดอยู่กับผม วันนี้จะมาเอาแชมป์ความเป็นเซียนการ์ดประกาศศักดาให้ผมนี่อุตส่าห์ลงทุนทำเสื้อความเป็นเซียนให้ตัวเองเลยทีเดียวนะครับ
แหม ลงทุนทำเสื้อมาแบบนี้ดูมีความตั้งใจเลยจริงๆนะครับงานนี้ทุ่มสุดตัวเอาใจช่วยนะครับพี่เมฟขิงขิง
เรียกได้ว่าไม่เป็นแชมป์ไม่ได้แล้ววันนี้ครับผมมาประกาศศักดากับนี่เลยพางโกพลาดินเด็กสุดเทพของเซียนการ์ดอย่างผมครับว่าแต่ว่าวันนี้ฮะนัดน้องชมพู่มาแข่งที่นี่ด้วยน้องชมพู่อยู่ไหนนะน้องชมพู่จ๋า
ฮัลโหล
ฮัลโหล น้องชมพู่เหรอ
พี่แม่ขิงอยู่ไหนคะ
อยู่ในงานแล้วครับ
อยู่ไหนอะไม่เห็นเลย
อยู่นี่ไงอยู่นี่แล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
ไหนอะ
อยู่นี่เห็นไหมโบกไม้โบกมืออยู่
ชูไม้ชูมือหน่อยโบกไม้โบกมือ
เอาท่านี้เห็นหรือเปล่าท่านี้ละจ้าเห็นไหมจ้า อ่ะชูสองมือชูสองมือเห็นยังชูสามมือเลยชูสามมือเลยชูสุดตัวแล้วเห็นยังไงเอา
อุ้ย เอ้า
เอ้ยอยู่นี่
อยู่นี่เองแล้วทำไมไม่ยืนขึ้น
ก็ยืนอยู่ในหัวใจตัวเองมานานแล้วเมื่อย
โทรศัพท์วางแล้ว
อ๋อเหรอโทษ
แทนที่จะยืนขึ้นแล้วโบกไม้โบกมือเขาจะเห็นได้ยังไงล่ะ
ก็เขาแบบว่าหลับตาเขาก็เห็นตัวเองตลอดเวลา
งั้นกลับบ้านละ
เดี๋ยวสิยังไม่ได้แข่งเลยเดี๋ยวไปลงทะเบียนกัน
เอาเหรอ <laughs> โอเคค่ะไป
ไปครับผมไป
โอ้โห บรรยากาศคนเยอะแบบนี้ น้องชมพู่และพี่เมฟขิงขิง จะได้ลงแข่งไหมครับเนี่ย สัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรกับทั้งคู่ และงาน Fighter Cup 2016 จะมีอะไรน่าสนุกบ้าง ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
หนุ่มเกรียนอยากเป็นเซียนการ์ด
สนับสนุนความเกรียนโดย Kiss and Kiss